สวัสดีครับวันนี้มาดูเจ้าหลงครับ จับเขียดตาปาดครับ ไม่ยอมให้ครับ โน่ โน่ครับไม่ปล่อยเลย โน่กระโดดแล้ว กระโดดแล้วครับ โน่โน่ อยู่นี่นะฮะ เจ้าหลง ไปตามหาอยู่ในมุ้ง นู่นครับ นี่นะฮะ อ้าวไปดม เตาแล้วครับ มองตามหาครับ ยังไม่เห็นครับ นั่งมองซ้ายมองขวา เจ้าหลง
ก็มือก็เปลี่ยนขะผมก็เมื่อบ้านตีกัน สอบ
ไปแล้วครับนู่น กระโดดแล้ว กระโดดแล้ว
สองลูกพอมันเที่ยว